นี่มัน ที่ไหนกันเนี่ย โอ้ แล้วมีอะไรด้วยเนี่ยมุมซ้าย โอเค ฉันคิดว่านี่น่าจะเป็นการผจญภัยครั้งใหม่ของฉันนั่นแหละ เอาละครับผม สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผม Isolated Channel นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Minecraft กับใน ซีรีส์ World of Diversity นะครับ หรือว่าภาษาไทยก็คือโลกแห่งความหลากหลายนะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเอาชีวิตรอดแบบธรรมดากันก่อนนะครับ เดี๋ยว part 2ทุกคนจะได้รู้แน่ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวพูดพร่ำทำเพลงครับ เรามาตัดไม้กันเลย ตกใจหมา โอเค มา เราจะได้ผจญภัยกันแบบใหม่นะครับ ชื่อ World of Destiny เนี่ย มันจะต้องมีอะไรที่มันแปลกกว่าเดิมอยู่แล้วแน่นอนครับ และอีกอย่างหนึ่ง ผมไม่ได้เล่นแบบ Minecraft Vanilla ธรรมดา ดูนี่ครับ เห็นไหมฮะ มุมบน ไม่ใช่มุมบนนี่ บนหน้าจอที่ผมซูมให้ตอนนี้นะครับ ใช่ฮะ หมายถึงว่าผมเล่นในเซิร์ฟเวอร์ แต่ว่าเล่นคนเดียวนะ ถึงจะเป็นเซิร์ฟเวอร์แต่ผมก็เล่นคนเดียวนะ ผมลง plugin นั่นแหละนะครับ โดยมีการบงการจากคนอื่นๆอยู่นะครับ <laughs> โอเค อันนี้ มีหมู่บ้านแถวนี้นะสิ นี่ไงแล้ว โอ้โห นี่มันคือบ้านอันโอชะ หมู่บ้านสุด epic ของเรา เอาละ เราจะ เริ่มต้นไงดีวะ มีท่อแถวนี้ด้วย หวัดดี นายมีของไหมเพื่อน น่าจะมีนั่นแหละ เอาปิดประตูใส่หน้าเลย เฉยเขายังไม่มีอะไรครับคนนี้ นั่นแหละครับ นั่นก็เป็นอีกหนึ่ง plugin ที่ทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่าผมลง plugin อะไรนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ได้เป็นคนบงการนะครับ คนอื่นทำนะ โอเค บ้านนี้แหละ สุดยอด มีของ ผมขอของพวกนี้หมดเลยแล้วกันนะ ไอ้พวกนี้ทำไมมันปิดประตูใส่หน้าผมอย่างนี้วะเนี่ย บ้านแถวนี้จะต้องมีของ อีกแน่ๆ ทำไมมันต้องมาปิดอย่างนี้วะเนี่ย ฮัลโหล ขโมยเตียงแล้วกันนะ โอเค เซิร์ฟกระตุกด้วย โอเค ไป <coughs> หมู่บ้านน่าจะยังไม่ได้มีเท่านี้ มีฟักทองแบบว่า ดีเว้ย มี jack-o'-lantern ตรงนี้ โอเค บ้านนี้ มี cartography table นะครับ ข้างบนมีกอง เอาของมาให้หมดนั่นแหละนะครับ นี่ เรียกว่าขออนุญาต ขโมยไปก่อนนะครับ ของเริ่มต้นของเรา เฮ้ย เขามีของดี ขอเลยแล้วกันผมขี้เกียจคราฟนะครับ โอเค มีอันนี้ด้วย ว้าว มีเกาะตั้งแต่ตอน part แรกนี่มันสุดยอดไปเลย What ทำไมประตูสองอัน เฮ้ย มี pickaxe ด้วย ดวงดีเกินแน่ มี smithing table ตรงนี้ ผมว่าหมู่บ้านเนี้ยสุดยอดนะครับ สุดยอดที่สุด โอเค เราเอาอาหารไว้มือนี้เลยแล้วกันนะ คนนี้มีอาชีพแล้ว เยี่ยมยอด อะไร weapon smith อะ สุดยอด โอเค น่าจะหมดทุกบ้านแล้วมั้ง ผมน่าจะมาดูหมดทุกบ้านละ หมดละนะครับ ไม่ยังมีบ้านนี้ มีบ้านนี้ ไม่มีอะไรนะ โอเค อยู่นี่ไปแล้วเพื่อน ไปละ เฮ้ย เราต้อง craft item สักหน่อยนะครับ นั่นคือ craft ดาบ แล้วก็เอาจริงต้องเอาขวานด้วย ขอบคุณเซิร์ฟกระตุก นิดหน่อยครับ ทนได้อยู่แล้ว ไม่มีปัญหา โอเค เราจะต้องเก็บเจ้าแกะตรงนี้ไปด้วยนะครับ เก็บเลยแหละ เก็บชีวิต โอเค เราไปหาที่อื่นดีกว่านะ ตรงนี้หมู่บ้านนี้ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาทีหลัง ถ้าเรายังจำหมู่บ้านตรงนี้ได้นะ นี่มัน ค่อนข้างจะไปไกลแล้วฮะ น่าจะวิ่งดูแถวนี้ก่อนนะครับ โอเค แถวนี้น่าจะยังไม่มีอะไร ผมขออนุญาต วิ่งสำรวจทั่วๆเลยแล้วกันนะ ตรงนี้บ้านเดิม จริงๆขุดไปเลยก็ได้นะอันหนึ่ง ขอแน่อันหนึ่งแล้วกันนะครับ มันมีแคมป์ตรงนี้ด้วยเหรอวะ จริงๆขึ้นไปดูข้างบนก็น่าจะได้ แต่ว่าขี้เกียจนะครับ มี fox มี fox ทำไมต้องวิ่งหนีเราด้วยล่ะ นี่มันค่อนข้างที่จะ เฮ้ย จะมืดแล้วเว้ย ผมค่อนข้างที่จะ <laughs> ปากลัวเป็นในระดับหนึ่งนะครับ คนที่ได้ดูไลฟ์ผมจากช่องเก่าๆ ไม่ใช่ จากช่องเก่านั่นแหละ ก็น่าจะรู้ว่าผมปากลัวได้ในระดับไหนนะครับ โอเค แกะ3ตัว โอเค คืนนี้ได้แล้ว 4เลย ฆ่าเมื่อกี้ตัว เอาอาหารมันมาด้วย เยี่ยม โอเค กำลังจะมืดแล้ว ผมว่า พักที่ไหนดี หมู่บ้านเมื่อกี้จริงๆก็นอนได้ แต่ขี้เกียจนะครับ ตรงนี้เลย เรา อินดี้อยู่แล้วนะครับ เซิร์ฟกระตุก ไม่เป็นไร นี่ครับ เตียงทำไมวะ มีเตียงอยู่แล้วเนี่ย ไม่เป็นไร เอาเตียงมาเผื่อนะครับ โอเค นอนได้ละ นี่ฮะ เห็นนี่อีก plugin หนึ่งเนี่ย อีก plugin หนึ่งเนี่ย อยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย โอเค ไป เราเดินทางต่อครับ วันนี้ผมว่าน่าจะหาที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งให้ได้แล้วค่อยปิดคลิปนะ เพิ่งได้ Stone Age ด้วย เดี๋ยวผมขอเช็ค Advancement ก่อน เรา Minecraft Getting Upgrade Acquire Hardware Not Today Diamond โอเค ยังก่อน เราขุดหินไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะเอาไป craft ของ อ่ะ เหล็ก ทุกคนน่าจะยังมองไม่เห็นกันละมั้ง ไม่เป็นไรผมขอ อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ ผมค่อยขึ้นไปนะ นี่ไงแล้ว Clear Lag นะครับผม นั่นคือ plugin อันแรกนะครับ ผมอธิบายออกมาให้เลยแล้วกัน มันคือ plugin Clear Lag นะครับ โอเค จริงๆมันก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เอาไว้เล่นคนเดียวนะเนี่ย โอเค ตัดไม้ไหม ไม่ต้องหรอกนะ ไม้เยอะ โอเค วิ่งออกจากแถวนี้เลยแล้วกันนะครับ เราไม่น่าจะกลับไปที่บ้านนั้นแล้วล่ะ ของพวกนั้นหาใหม่ได้นะ ไม่มีปัญหา ว้าว สวัสดี อู้ แถวนี้ เฮ้ย แถวนี้สวย แถวนี้สวยนะครับ แถวนี้สวย มีฐานนั้นนะ ขี้เกียจขุด 20 วิจะรีของที่อยู่บนไอที่อยู่บนพื้นนะครับ โอเค ไม่มีปัญหาฮะ เราวิ่งต่อ เราจะหาที่ใหม่ที่ไม่ใช่ป่าพวกนี้ ผมไม่ค่อยชอบป่านี้เท่าไหร่เลย มันค่อนข้าง dark แบบไม่ค่อยโหลดด้วย โอ้ยแล้วมันเป็นน้ำเหรอเนี่ย ผมว่านะมีวิธีอยู่นะครับที่ทำให้ผมเห็นอย่างอื่นได้ ก็คือเปลี่ยน render distance เอาไปเป็น 16 remove 2 entity มีด้วยเหรอวะ ตรงนั้นมี plane เยี่ยม ตัวนี้แหละ ครับ ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงอะไรดังๆก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ เสียงจากที่บ้านผมเองนี่แหละ มันดังมากเลย น่าจะได้ยินกันละมั้งนะ มีหมูครับ เรา ขอฆ่าหมูเลยแล้วกันนะ หมูน้อย ฉันขอโทษที่ต้องฆ่านาย แต่มันจำเป็นอะ เอาอาหารมา เฮ้ยจ้า จ้า โอเค ไปละ วิ่งต่อครับ ค่อยหาที่เป็นหลักเป็นแหล่งอยู่ ตอนนี้ exploring ก่อนนะครับ ขนมปังก็มีเยอะ แต่จริงๆเมื่อกี้มีพาย แต่ว่าเราไม่ได้มีข้าว ยังไม่ได้ปลูกข้าวเลย ก็เลยไม่ได้เก็บฟักทองมานะ รังผึ้ง ว้าว มีผึ้งตรงนี้ด้วย แต่ว่า ไม่อะ กระตุก กระตุกอะไรวะ สงสัยกระตุกโหลดนี่ไงแล้ว ฮึบ โอ้โห เหมือนว่าเราจะเจอของดีแล้วนะครับเนี่ย เหมืองในเนี้ย รู้สึกมันจะเป็นเลวินเลยว่ะ ใช่ด้วยนะครับผม โอเค ผมว่าตั้งหลักแหล่งตรงนี้แหละนะครับ ได้ที่ที่น่าจะอยู่แล้ว ตรงนี้เลย แถวนี้แหละ น่าจะเป็นที่อยู่อาศัยของเราได้นะครับ เฮ้ย เลวิน2ที่เลยแหละ เอาเลยฮะ ที่นี่เลย ตั้งหลักแหล่งเลย ตรงนี้เลย ผมว่า เนี่ย ในนี้แล้วกันนะ บ้านเราเอาในนี้ โอเค อย่างแรกเอานี่ออกมา แล้วก็คราฟ What the frick ทำไมวางอย่างนี้วะเนี่ย นี่แหละ หลักแหล่งบ้านเรา ผมสัญญาไว้ทำบ้านสวยนะครับ โอเค เอาอยู่ในนี้กันเลย วันนี้นะครับ โอเค เราคราฟดาบ หินเลยแล้วกัน แล้วก็ไม้เยอะมาก มา 16 แพลง แล้วก็ทำหีบ ยิงอย่างนี้ก็ได้นี่หว่า ลืมวิธีการคราฟแบบรวดเร็วนะ โอเค อ่ะ นี่เป็นทางเข้าบ้านเรานะครับ แล้วก็ขุดอีกสักนิดนึงแล้วกัน ยังไงมันก็ set spawn ได้นะครับ ตอนนี้ ถือว่าใช้ได้ วางเตียงม่วงเลย จริงๆ ลึกกว่านี้ดีกว่า โอเค ผมว่าตรงนั้นน่ะ น่าจะมีออกไปสุดทางอื่นนะ โอเค แล้วเราก็ตั้งหีบไว้ ชั่วคราวครับ ชั่วคราว จริงๆต้องตั้งแบบนี้นี่หว่า อ่ะ ชั่วคราว ชั่วคราว หวังว่าชั่วคราวที่ผมพูดอาจจะเป็นชั่วคราวจริงๆนะ <laughs> โอเค you can say that respawn point ครับ อันนี้มันชี้กลับไปทางที่เรามานะ โอเค เราเอาหินเอามา เก็บนี้ไป เก็บนี้มา เอาหินเอามาทำ furnace นะครับ โอเค เอา furnace วางไว้นี้ แล้วก็ อันนี้วางไว้ตรงนี้ โอเค ได้ละ ที่เหลือเราทำ เก็บไว้ก่อนก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปสำรวจด้านล่างกันนะครับ ขนมปัง1ชิ้น โอเค ไป เราลงไปสำรวจด้านล่างแล้วเราก็จะปิดคลิปนี้ก่อนนะครับ นี่เลย โอ้โห น่ากลัวมาก หวัดดีเพื่อน มี skeleton แล้วผมไม่อยากไปเลยทีนี้ ตรงนั้นมีอะไร ผมว่าข้ามไปเอา เฮ้ย เหมือนตรงนั้นก่อน หรือว่า part หน้าค่อยลง ravine ดีวะ ฮึบ ตรงนี้พอจะมีฐานให้เราไหม นี่ก็เหมืองนะเนี่ย เหมืองใหญ่ด้วย โอ้โห ไอ้ตรงนี้มีถ่าน เซิร์ฟแหลก ขอบคุณ โอเค มืดหน่อยนะครับทุกคน โอเค ประมาณนี้พอก่อนนะครับ มีเสียง skeleton ด้วย อยู่ด้านล่างนี้แหละมั้ง มันเสียงอยู่แถวๆเนี้ย เมื่อกี้มีเหล็กแต่ผมไม่ได้ขุดขี้เกียจ นี่ก็มีเหล็กอีก โอ้ ว้าว ว้าว โอเค <laughs> เลยบ้าน โอเค เรา ครับไอ้นี่ก่อน ไม้ โอเค เยี่ยม โอเค โอเค ผมจะทำทางเข้าบ้านดีๆนะครับ เบืองไม้หน่อยก็ไม่เป็นไรนะ
อ้าวไม่ไปเหรอ
มา
อ้าวเหรอ
1 2 3 4 โอเค นี่แหละ เยี่ยมเลย
อยู่เห็นว่ากระถิ่น ที่ว่า
เนี่ย ได้ประตูละ เรียบร้อย โอเค เยี่ยมยอด ประมาณนี้กันแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ โอเค เอาว่าสำหรับ World of Diversity Part 1 เราขอจบไปให้กันแล้วกันนะครับ เดี๋ยว part หน้าผมจะไปลงเลวินนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับผม เจอกัน บ๊ายบาย เย่